กราบนมัสการนะครับ ขออนุญาตถามครับ
อืม อืม
อยากจะทราบว่าอะไรเป็นกุศล อะไรไม่ใช่กุศล
อืม
อะไรเป็นโทษ อะไรไม่ใช่โทษ อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ และอะไรเป็นประโยชน์
อืม
อะไรไม่ใช่ประโยชน์ครับ
อืม ก็ในเรื่องกุศล อกุศลเนี่ยท่านก็ตรัสไว้หลายนัยยะ นะอย่างนัยยะพื้นๆก็เรื่องของ กุศลกรรมบทสิบกับอกุศลกรรมบทสิบนี้ก็ได้นะ การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มอ่าไม่พูด อ่ายุยงให้เขาแตกกัน ไม่อยากใช้คำว่าส่อเสียด <laughs> เดี๋ยวงง อ่า ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิอันเนี้ยนะ อันนี้ถ้าเราทำได้ก็เป็นฝั่งกุศลนะ อกุศลกรรมบทสิบก็ฝั่งตรงข้ามนะ การฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ก็ไล่ไป ก็ อีกนัยยะหนึ่ง กุศลที่แท้จริงก็คือสติปัฏฐานสี่ นะ สติปัฏฐานสี่ นะ อกุศลที่แท้จริงก็คือตัวนิวรณ์ห้า นะ ให้เรารู้ว่านิวรณ์ห้าเป็นอกุศลอกุศลาสี นะ ถ้าเราต้องการสร้างกุศลเราก็มาเจริญสติปัฏฐานสี่ นะรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะ กิจที่ควรทำไม่ควรทำเนี่ยก็ นัยยะเยอะมากนะหยิบตรงไหนก็ถูกหมดนะ นะ มรรคมีองค์แปดก็ได้นะมรรคแปดก็เป็นกิจที่ควรทำนะ ในทางตรงข้ามมิจฉามรรคก็ไม่ไม่ควรทำนะ แต่ในเรื่องของศีลนะ ในเรื่องของศีลแล้วก็วางเรื่องศีลห้าเป็นหลัก นะ การสร้างประโยชน์เนี่ย นะ ถ้าจะยังประโยชน์ผู้อื่นเนี่ย วิธีหนึ่งก็คือให้เขามีโสตาปริยังคสี่ การสงเคราะห์คนการยังประโยชน์ให้คนนะ เราสงเคราะห์เขาด้วย โสตาปริยังคสี่ ให้เขาเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และให้เขามี ศีลนั้นเป็นที่รักของอริยะ คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยก็คือตัวศีลห้าเป็นเกณฑ์นะ ถ้าเราจะสรุปรวมลงเนี่ยอย่างมรรคมีองค์แปดก็จะ ลงมาที่สมถวิปัสสนาหรืออานาปานสติ ดังนั้นถ้าเราเจริญอานาปานสติเนี่ย องค์ธรรมทุกอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นครบถ้วนนะ เราก็ไม่ต้องไป วิ่งไล่ในทุกองค์ธรรมก็ได้นะ เราอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพียงอย่างเดียว สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดก็เกิดขึ้นครบถ้วน นะ แล้วก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อนิพพานนะ
ขออนุญาตครับแล้วทีนี้ครับในการที่เราจะ อนุเคราะห์หรือสงเคราะห์คนที่เรารักเนี่ยครับพระอาจารย์อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าช่วยให้เขามีศรัทธา
อืม
มีศีลมีจาคะมีปัญญาใช่ไหมครับแต่ทีนี้เขาไม่เคยมีอะไรตรงนี้เลยครับเราจะเริ่มพูดกับเขา อย่างไรดีครับ
อืม ก็ อันนี้ก็อยู่ที่เราเราเกี่ยวข้องกับเขานะเราคงจะพออาจจะพอทราบว่าเขามีอะไรที่เขายังไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจผิด ไปจากคำสอนพระศาสดา อันนั้นเราก็บอกสอนเขาก็ได้ นะอืม
ถ้าพาเขามาพบพระอาจารย์เลยจะง่ายที่สุดใช่ไหมครับ
ก็ก็ได้ก็ได้ ก็เหมือนกับ เอ่อ โชติปาละนะ กับคติกาละเนาะ อืมเขาก็ชวนกันไป เฝ้าพระศาสดาใช่ไหม แล้วก็ชวนกันไปหาท่านผู้รู้ นะ เข้าไปพบแล้วก็ซักไซ้และเรียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน หรือว่าถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล หรือว่าเราสงสัยข้อธรรมใดก็ถามท่าน ท่านก็จะได้ตอบนำคำ <coughs> พระศาสดามาตอบให้นะ ก็ได้ นะ